ผมรู้สึกแปลกใจ เวลาผมทำอะไร คิดอะไรก็จะมีความคิดแทรกขึ้นมาขัดแย้งกับความคิด เป็นเพราะอาการที่อยู่คนเดียวหรือเปล่า หรือหลอน ไม่ใช่ ธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของจิตเนี่ย มันจะมีสองฝั่ง กิเลสกับธรรม เนี่ย ถ้าเด็กคนนี้เห็นความคิดของตัวเองขัดแย้งกันแสดงว่าจิตเขาละเอียด เขาเห็นจิตของเขาว่ามันมีสองคนแย้งกันอยู่ ทีนี้ปัญหาว่าไอ้ตัวแย้งกันเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งเป็นพระเอก อีกตัวหนึ่งเป็นผู้ร้าย ถ้าจิตใจเธออ่อนแอไม่มีพลัง เธอก็ไปทำตามความคิดของตัวผู้ร้ายคือทำชั่ว แต่ถ้าจิตเธอมีพลังเวลาเกิดขัดแย้งกัน วันนี้จะไปเรียนหนังสือหรือจะโดดเรียนดีเนี่ยขัดแย้งแล้วใช่ไหมนะเรียนกับโดดเรียน ถ้าจิตเธอมีพลัง เธอก็จะเชื่อไอ้ตัวพระเอกไปเรียนดีกว่า แต่ถ้าเธอเลือกหนีเรียน แสดงว่าจิตใจเธออ่อนแอ มันเป็นธรรมชาติของจิตค่ะ มันจะมีตัวเถียงกันอย่างนี้แหละนะ เราดูจิตให้เก่งๆ แล้วเวลามันเถียงกัน ให้เชื่อจิต จิตที่เป็นพระเอกหรือผู้ร้าย นะจะเชื่อใคร พระเอกนะ ไม่ได้หลอนแสดงว่าจิตเธอเนี่ยเข้าท่านะถึงได้เห็นมันเถียงกันอยู่เนี่ย